สวัสดีครับ พบกับเพจไขมันดีนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็มีท่าออกกำลังกายง่ายๆ มาฝากสามารถทำที่บ้านได้นะครับ หรือว่าทำสถานที่ต่างๆ ที่เราไม่สามารถออกกำลังกายได้สะดวกนะครับ ก็ถ้าในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่าแกนกลางลำตัวนะครับ หน้าท้องหลังนะครับ ก็อย่างที่เราเคยแนะนำในเรื่องของท่า plank ไปแล้วนะครับ วันนี้จะเพิ่มความ challenge นิดนึงนะครับ ก็คือท่า plank hop นะครับ อาจจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ ให้เกิดในเรื่องของการเกร็งมากขึ้น challenge มากขึ้น หรือว่าให้ heart rate หรือว่าชีพจรเราหัวใจเราทำงานได้เต็มที่มากขึ้นนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ อุปกรณ์นะครับก็ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ก็มีในส่วนของเบาะนะครับ หรือว่าผ้าก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเบาะนะครับ ก็เอามาลองเจ็บหรือว่าเอามากันเปื้อนนะครับอ่ะมาดูกันว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย set up มีเบาะนะครับ เราอยู่เข้ามาในเบาะเลย set up นอนคว่ำเลยครับ ถ้าเหมือน elbow plank ปกติเลยนะครับอ่ะท่านที่ไม่ไหวเดี๋ยวมี option ง่ายๆให้นะครับในส่วนของท่านที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายนะครับ หรือว่าท่านผู้หญิงที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ โอเค มาลองดูนะครับ ก็ set up นะครับ ช่วงแขนอ่าเป็นรูปตัว V เลยนะครับ จับกันหรือว่ากำหมัดก็ได้นะครับ ศอกปลายนะครับ ให้อยู่พอดีหัวไหล่เลยนะครับอ่าโอเค set up ดันก้นขึ้นนะครับ ยกตัว full plank ก่อนนะครับอ่าเหมือนท่า plank ปกตินะครับท่านี้เราเอาเท้าเข้ามาชิดกันนะครับโอเค พยายามเกร็งเหมือนท่า plank นะครับอ่าลองดูง่ายๆก่อน hop นะครับ การกระโดดหรือว่าจัมออกด้านข้างนะครับ หรือว่าแยกขากระโดดออกนะครับอ่าแล้วเข้ามาชิดนะครับอ่าช้าๆเกร็งหน้าท้องออกแรงหายใจไปด้วยตอนเรากระโดดนะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะครับ เพื่อ safety หลังเราเองนะครับ ท่านที่ไม่ไหวเราลองช้าๆก่อน อาจจะแตะแล้วดึงกลับ แตะหรือดึงกลับนะครับ ช้าๆอ่าแตะหรือดึงกลับ ถ้าเราแข็งแรงแล้วเราสามารถกระโดดได้เลยต่อเนื่องมากขึ้น ช้าๆเกร็งหน้าท้องนะครับ โอเค เราอาจจะนับจำนวนครั้งหรือว่าเราจับเวลาก็ได้นะครับ อาจจะนับจำนวนครั้งอย่างน้อยสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งก็ได้นะครับ สองถึงสาม เซตหรือว่า สามถึงสี่ เซตสำหรับท่านที่แข็งแรง หรือว่าอยากได้กล้ามเนื้อที่กระชับและแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ส่วนจับเวลาอาจจะประมาณสัก สามสิบ วินะครับ หกสิบ วิ ก็เรียงลำดับความแข็งแรงของเรานะครับ สองถึงสาม เซต สามถึงสี่ เซตก็ได้นะครับอ่าแค่นี้นะครับ กล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงมากขึ้นละกระชับนะครับ สะโพก ท้อง แกนกลางลำตัวของเราก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ heart rate ก็สูงขึ้นด้วย สังเกตจากการพูดนะครับ หายใจเร็ว ลองทำตามกันดูนะครับ เราจะแข็งแรงไปพร้อมกัน